สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิก นิวจาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มาช้านิดนึง เพราะว่าเพิ่งกลับมาจากไทยนะคะ มาถึงบ้านวันก่อนนี่เอง เอาล่ะ เราก็ไม่เสียเวลาเนาะ แต่เดี๋ยวสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะคะ วันเดือนปีเกิดเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ แล้วก็ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี แต่เราจะบอกว่า อันไหนที่รู้สึกว่ามันแม่นยำหรือว่าเข้าข้างกับเข้ากับเรามากที่สุดก็ยึดอันนั้นเป็นหลัก อีกอันนึงก็เป็นตัว support นะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าเดือนนี้ชาวราศีพิจิกมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ late มานิดนึงแต่ยังทันอยู่ สิ่งที่น่าสนใจในเดือนนี้ไพ่บอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณมีการนัดหมายหรือจะไปนอกสถานที่บางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีการเลื่อนนะคะ เหตุผลก็อาจจะเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงคนนึงที่อยู่ในในการพบปะนัดหมายหรือว่าอาจจะเป็นเหตุการณ์ขัดขวางนะคะ มีเหตุมีเหตุการณ์ที่ต้องเกี่ยวข้องกับผู้หญิงคนหนึ่งทำให้การเดินทางการนัดหมายการพบเจอมีเหตุมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้น ก็มันไม่ได้แย่นะ แต่หมายความว่าคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจว่าจะไปไม่ไปอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะมาดูในเรื่องการงานกันดีกว่าค่ะ ชาวราศีพิจิก การงานของคุณไพ่ขึ้นมาเป็นสิบนะ Oh my gosh Ten of Pentacles The Sun แล้วก็ Ace of Pentacles เดือนนี้นะคะเป็นเดือนที่ปังมากๆ ใครที่เคยมีปัญหาอะไรหลายๆอย่างในเรื่องการงานทุกอย่างจะคลี่คลายบอกเลย แล้วก็ที่ถ้าเกิดว่ารอเงินจะมีก็จะมีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้มีการ เขาเรียกว่าตกเบิกหรือเงินขึ้นเงินเดือนเพิ่มตำแหน่งอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะดีลโปรเจกต์อะไรไว้ก็มีโอกาสที่จะได้รับในสิ่งนั้นไพ่บอกว่าสว่างไสวเปิดทางสุดๆนะคะในเรื่องการงานแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ไพ่บอกก็คือคุณให้บางทีคุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจรับ คุยกับเจ้านายบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะได้รับโปรเจกต์อะไรบางบางอย่างมาแล้วก็ต้องทำคนเดียวเคลียร์ให้เรียบร้อยนะว่าจะเอาหรือเปล่าตัดสินใจหรือเปล่าบางอย่างเราต้องยอมรับมันนะคะเมื่อเรายอมรับแล้วก็ทำตามเล่นตามบทบาทของเราไปอะไรประมาณนี้คุณก็จะได้สิ่งนี้มาบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้ มันมีเรื่องมาให้เลือกมันจะมีอะไรมาบางอย่างมาให้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่ได้อยากจะทำตามอย่างนั้นแต่ว่าถ้าคุณทำคุณยอมรับและสามารถที่จะปรับตัวปรับใจได้บอกเลยว่าผลตอบแทนดีมากเลิศมากเดือนนี้การเงินก็สว่างไสวการงานก็โอเคมากๆเลยนะคะ เจ้านายถ้าเกิดคุณมีปัญหาอยู่คนที่อยู่ข้างบนเขาเล็งเห็นอยู่นะเขาจะเข้ามาแก้ปัญหาแล้วก็จะหาทางออกให้คุณแต่คุณก็ต้องทำตัวให้ดีนะคะตามที่เหมาะสมเนี่ยไพ่บอกตัดสินทำอะไรได้อย่างนั้นถ้าคุณมีปัญหาหรือเป็นตัวก่อปัญหาคุณก็จะโดน เป็น ถูกแก้ปัญหาไปด้วยตัวของคุณเองแต่ถ้าเกิดคุณทำทุกอย่างมาดีตลอดคุณจะได้รับผลตอบแทนที่ดีค่ะเดือนนี้นะคะมีโอกาสถูกเลขถูกชอตลอตเตอรี่หวยเบอร์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะมีการเงิน เขาเรียกว่าถ้าคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินมีโชคมีลาภในเรื่องนี้นะทีนี้มาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างชาวราศีพิจิกเดือนนี้สุขภาพและการเดินทางนะคะมีเกณฑ์การเดินทางบางคนมีการวางแผนไปต่างประเทศนี่ไพ่ Chariot ไพ่ Page เอ่อไพ่ Knight of Pentacles แล้วก็ไพ่ The World ขึ้นมาบางคนมีเกณฑ์การวางแผนเดินทางไปต่างประเทศหรือว่ามีเกณฑ์การเดินทางไปใช้ชีวิตส่วนตัวเงียบๆไม่ค่อยมีใครบางคนไป ไปเที่ยวคนเดียวหรือกลับไปอยู่บ้านเงียบๆไม่เจอเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีการแพลนตัวนี้เอาไว้ แล้วก็เราเห็นถึงการที่มันเป็นการเอารถเอาอะไรเงี้ยไปซ่อมบำรุงนะคะไปจัดการให้มันเรียบร้อยไม่ถึงขั้นว่าเปลี่ยนรถใหม่มีโอกาสไหมจริงๆมีโอกาสในการเปลี่ยนรถใหม่แต่เราเห็นว่าเป็นการซ่อมและการทำให้ดีมากให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะหรือว่ากลับไปเอารถอีกคันนึงมาไว้คันนี้เอาไว้ที่บ้านอะไรประมาณนี้นะคะมีการสับเปลี่ยนนิดนึงแต่ยังไม่ใช่ของใหม่ทั้งหมดนะคะแล้วก็สุขภาพไพ่ขึ้นมาเราว่าค่อนข้างจะโอเคอยากจะให้ดูแล ในเรื่องเอ่อ ความกังวลมากกว่าเป็นการที่เรารับอะไรไม่รู้มาหลายๆอย่างสุขภาพไม่ค่อยมีปัญหาสักเท่าไหร่ที่หนักๆคือการที่ไปรับข้อมูลจากเพื่อนฝูงแล้วก็เอามาคิดเอามากังมามากังวลมากังวลของตัวเองทำให้รู้สึกไม่สบายใจนะคะค่อนข้างเครียดแล้วก็รู้สึกว่าคุยกับใครช่วงนี้ก็เข้าไม่ค่อยเข้าใจกันมีการฤาษีแปลงสารพูดแบบนี้แต่เพื่อนเข้าใจอีกแบบนึงหรือเพื่อนพูดแบบนี้มาเรารู้สึกอ๋อ ก็จริงๆมันอาจจะไม่ใช่แต่เรากังวลล่วงหน้านะให้ระวังในเรื่องการมีปัญหาในเรื่องการสื่อสารก็เช็คในเรื่องนี้ดีๆทำทุกอย่างให้เป็นลายลักษณ์อักษรอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะไพ่บอกว่าจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างในร่างกายเนี่ยยังเห็นบางคนอาจจะมีการเอ่อ เปลี่ยนฟันนะเราเขาเรียกว่าทำฟันปลอมหรือว่า ไปรักษารากฟันปลูกถ่ายฟันหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนให้มันดูดีขึ้นหรือบางคนบางคนมีเกณฑ์ที่จะไปศัลยกรรมหรือฉีดยาอะไรประมาณนี้นะคะมีเรื่องเมดิซินเข้ามาในช่วงนี้แต่ว่าไม่น่าเป็นห่วงนะคะเป็นเขาเรียกว่าทำให้มันดีขึ้นจากที่เคยเป็นปัญหามาก่อนจากที่รู้สึกไม่ ถ้าถ้ากังวลมาหลายๆ ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะปีเดือนนี้จะมีโอกาสได้ทำ มีโอกาสได้ทำให้มันดีขึ้น มีการฉีดยาตัดบางสิ่งบางอย่างหรือตัดสินใจรับยาหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแผนกรมธรรม์อะไรเงี้ยก็มีเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าการจัดฟันก็อยู่ในเกณฑ์อย่างนี้ด้วยเนาะ โอเคค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องความรักกันดีกว่าค่ะ ความรักนะคะ ชาวราศีพิจิกที่โสดอยู่ไพ่ขึ้น The World Ace of Wands เรา แล้วก็สามถ้วย เดือนนี้นะคะ คนที่โสดอยู่มีโอกาสที่จะได้พบคู่นะ มีคนที่คุยถูกอกถูกใจ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้ลงหลักปักฐานตกลงเป็นแฟน แต่เขาเรียกว่ามีคนเข้ามาในชีวิตค่ะเท่าที่ดูส่วนมากเนี่ย น่าจะเป็นคนลักษณะที่เป็นต่างชาติต่างภาษา มาจากเรื่องออนไลน์หรือการติดต่อสื่อสาร มีการแชทกันมี message หรือว่าอยู่ค่อนข้างห่างไกลกัน บางคนอยู่ใกล้กันอาจจะไม่ใช่ชาวต่างต่างชาติ แต่ว่าโอกาสที่จะได้เจอกันจริงๆค่อนข้างน้อยนะคะ แต่ว่ามีการพูดคุยตลอดเวลามีเกณฑ์การสังสรรค์ บางคนรู้จักกันมาเพราะเพื่อนฝูงหรือว่าการไปเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ลองดูแล้วกันค่ะ ลองอยู่ที่ว่าเราจะเปิดโอกาสให้เขาหรือเปล่า เพราะเอาจริงๆเรารู้สึกว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ค่อยใช่สเปคเราสักเท่าไหร่ ถามว่าแย่ไหมไพ่บอกไม่แย่เลยนะ แต่ไม่ใช่สเปคนะสำหรับบางคนแบบนี้คือถือโอ้โหแบบโปรไฟล์ดีมาก แต่สำหรับคุณรู้สึกบางอย่างมันยังขัดใจคาใจอะไรอยู่อย่างนี้ ถ้าลองเปิดใจเดือนนี้จะมีคนคุยขึ้นมาค่ะ ส่วนคนที่ โสดแบบเลิกรากันไปเลิกรากับแฟนแล้วก็รอใครสักคนอยู่การกลับมาของคนรักนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าเดือนนี้ หกดาบ Empress แล้วก็ Judgment เรารู้สึกว่ามีการ มันมีการจากกันได้ด้วยดีนะคะ ถามว่ามีโอกาสที่จะกลับคืนมาไหม เรารู้สึกว่าคุณอาจจะได้ข่าวอาจจะได้ข้อมูลอะไรบางสิ่งบางอย่างจากเขา แต่การที่จะกลับมาเหมือนเดิมเราว่าไม่ค่อยจะมีโอกาส มันเหมือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง move on หรือว่าเดินทางไกลหรือย้ายต่างหรือย้ายรกรากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถามแต่ว่าถ้าจะเคลียร์ใจมีโอกาส เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นการเคลียร์ใจแบบคุยๆกันอย่างเงี้ยหรอกนะคะ แต่คุณจะเข้าใจแล้วก็ทำใจในความสัมพันธ์อะไรบางสิ่งบางอย่างได้ แต่ถามว่าจะคืนกลับมาไหมไพ่บอกว่าไม่น่าแล้วล่ะ แต่ว่า ไม่มีอะไรติดใจเคลียร์ใจกัน แล้วก็ยอมรับในการ ห่างเหินกันไปอย่างเงี้ยนะคะ ต่างฝ่ายต่าง move on แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเอง ส่วนคนที่มีคนคุยนะคะ มาดูกัน คนคุยสี่เหรียญก็ยังกระมิดกระเมี้ยนสถานภาพไม่ค่อยชัดเจน แต่ว่ามันก็ชัดเจนในตัวมันมันเองเขาเรียกว่าชัดเจนว่า เราเป็นอะไรกัน ไม่ใช่แฟนมากไม่ใช่เพื่อนอะไรเงี้ยมันมีความชัดเจนของมันอยู่ประมาณนึงสี่เหรียญบอกว่าก็ไม่ได้ห่างหายไม่ได้เลิกแต่จะให้ก้าวล้ำเส้นไปมากกว่านี้ เดือนนี้ยังโอกาสไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ Justice มีการตกลงปรงใจกันแล้วว่าเราจะไม่ข้ามเส้นนะเราจะอยู่ในสถานีนะอะไรเงี้ยนะคะก็ก็ยังคงอยู่แบบนั้น Knight of Pentacles ก็มีคุยคุยกันเรื่อยๆแต่คุณอาจจะรู้สึกว่ามันมีความจืดจางความสัมพันธ์มันเบาบางลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ก็แย่ไหมไพ่บอกไม่แย่เลย เพียงแต่ว่าบางทีเราคุยกันมานานแล้วก็คาดหวังอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเยอะขึ้นเดือนนี้ยังไม่ move นะคะยังอยู่ยังอยู่เหมือนเดิมไม่หายไม่หายไม่ขยับเขยื้อนแต่ก็ลองดูกันไปใน long term นะคะว่ามันจะดีขึ้นหรือเปล่าเพราะว่าไพ่ความสัมพันธ์เขาเรียกว่ามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อนข้างมีความมั่นคงประมาณหนึ่ง เอาล่ะ เงียบบ้างแต่ก็ไม่ได้หายไปอะไรเงี้ยนะคะส่วนคนที่มีคู่นะคะราศีพิจิกที่มีคู่ Queen of Pentacles แปด ไม้เท้า The Sun คนที่แต่งงานแล้วแล้วก็รอนะคะรออะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่รอความมั่นคงในชีวิตไพ่บอกว่ามีโอกาสที่จะได้สร้างอะไรสร้างบางสิ่งบางอย่างที่มั่นคงด้วยกันอย่างเช่น สร้างบ้านร่วมกันหรือแม้กระทั่งการตั้งครรภ์มีบุตรมีลูกถ้าคาดหวังอยู่เดือนนี้มีโอกาสสำเร็จนะคะจริงๆไพ่มันอาจจะยาวไปถึงสักประมาณสิ้นปีแต่เรามองว่าจังหวะที่ดีมากสำหรับเดือนละสองเดือนเนี้ย เดือนเกิดของคุณเนี่ยนะคะพฤศจิกาแล้วก็ธันวาเป็นโอกาสที่ดีที่จะตั้งครรภ์มีบุตรส่วนคนที่ยังไม่พร้อมดูแลตัวเองดีๆนะคะเพราะว่า ไพ่ตั้งครรภ์มันมาจ่อรออย่างเงี้ยเห็นแล้วทั้งแม่และเด็กแล้วก็เดอะซันขึ้นมาอย่างเงี้ยมีโอกาสมากๆเลย ส่วนคนที่ไม่ได้แต่งงานหรือว่าไม่ได้คาดหวังในเรื่องในเรื่องการมีบุตรหรือว่าความมั่นคงอะไรอย่างนั้นแต่ไพ่บอกว่ามันจะมีความมั่นคงในความสัมพันธ์ความสัมพันธ์ของคุณจะไปค่อนข้างเร็วนะคะแล้วมีโอกาสที่จะเปิดตัวในวงสังคมผู้หลักผู้ใหญ่อาจจะไม่ได้ไปประกาศว่าเออนี่เป็นแฟนฉันแต่อย่างน้อยคนที่อีกคนทั้งสองฝ่ายคนที่มีความสำคัญในชีวิตคู่ของทั้งสองคนเนี่ยนะคะ ของชีวิตของทั้งสองคนเนี่ยจะได้การรับรู้ได้รับรู้เรื่องนี้แล้วก็อาจจะมีการผูกข้อไม้ข้อมือหรือมีสินสอดทองมั่นเกิดขึ้นนะคะมีความสัมพันธ์และความก้าวหน้าในความรักดีมากๆเลยค่ะใครที่มีปัญหาอยู่ก็จะได้รับการแก้ไขแล้วก็เคลียร์ใจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะดีบอกเลยถ้ามีปัญหา ไพ่บอกว่ามันอาจจะต้องถึงเรื่องที่ต้องตัดสินว่าจะเอาแบบไหนยังไงนะคะ เรื่องนี้ใช้คำว่าพอถูกใจไม่ได้ต้องถูกต้องนะ ถ้ามีปัญหาอยู่ทำให้มันถูกต้องแล้วปัญหาจะคลี่คลาย แต่เท่าที่เราดูเรารู้สึกว่า มันจะมีคนที่เป็นผู้หญิง ในความสัมพันธ์นะคะ ที่ความถูกต้องนะจะมีอำนาจเหนือหน่อยๆ อาจจะต้องฟังผู้หญิงให้มากขึ้นนะ คนที่เป็นผู้หญิงในความสัมพันธ์จะมีอำนาจเหนือ กว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ ทีนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำแป๊บหนึ่งนะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ทุกอย่างดูสว่างไสวดูดีมากๆเลยนะคะ ไพ่ก็เลยบอกว่า let go and flow นะคะ ตามสเต็ปมันไป อย่าไปฝืน บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องเล่นไปตามบทบาทนั้น เพราะว่ามันเหมือนมันเป็นโอกาสบางสิ่งบางมันเป็นโอกาสในชีวิตที่เข้ามา แล้วคุณต้องเดินเป็นทางที่คุณต้องเดินนะ เพราะเขาจะพาคุณไปทางที่ถูกต้อง แล้วก็ประสบความความสำเร็จ อย่าเพิ่งไปฝืนอะไรมาก บางทีมันอาจจะไม่ถูกใจนะคะ แล้วเดือนนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือหรือมาขอความรัก ก็ให้ accept ความดีความรู้สึกดีๆจากฝ่ายตรงข้ามเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเป็นเพื่อนฝูงในวงสังคม ถ้าเขาอยากจะเข้ามาช่วยนะคะ ก็จะเขาเรียกว่าเป็นแรงกระตุ้น คือ คนที่ร้องขอว่าโอ้ขอมาช่วยฉันมาช่วยฉันสักที ขอใครก็ได้มาช่วยสักที เดือนนี้คุณจะได้โอกาสนั้นแล้วนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเดือนที่เริ่มต้นได้ดีสว่างไสวอย่าลืมขอบคุณสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้น บอกเลยว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่แฮปปี้สุดๆสำหรับชาวราศีพิจิกค่ะ เจอกันใหม่ในเดือนธันวานะคะ สวัสดีค่ะ